กำลังจะลอย
ปืนมาปืนมา
ไอ้เห่าตามมา โอ้โห
เห่าตามมาด้วย
ครั้งเดียวพออย่าไป
มาแล้ว เดี๋ยวปล่อยย้อนพี่เออหลังหน่อย
เออถ้าตัวเมื่อกี้เลย
คู่มัน
คันนี้เหรอนี่คันนี้
ลงแล้วลงไม่ได้แล้ว ลงแล้ว
เอาหัวลอยมา เอ
เอายิงปุ้ง
อ
ปั๊บ
เออ
เดียวแม่น เดียว นี่เป็นคันนู้นขึ้นมาแล้วคันเล็ก